เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้วันพ่อครับหลายคนก็พูดถึงเรื่องของวันพ่อนะครับเมื่อวานนี้เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ตอนเข้ารายการก็ได้พูดเกริ่นไปถึงวันพ่อไปก่อนหน้านี้แล้ว วันนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับแต่จริงๆแล้วจะวันไหนห่วงเวลาใดพ่ออยู่กับเราทุกวันถ้าใจเรามีพ่อนะครับเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้ ช่วงจับกระแสสื่อ ก็คงจะต้องไปดูเรื่องของภารกิจนายกรัฐมนตรีท่านผู้ฟังครับวันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยภริยาแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินนะครับแล้วก็ในส่วนของ คณะรัฐมนตรี แล้วก็คู่สมรส รวมไปจนถึง นะครับ ในส่วนของ ผู้บัญชาการนะครับเหล่าทัพต่างๆและภริยาองคมนตรีและภริยาประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาและภริยา นะครับแล้วก็ในส่วนของประธานวุฒิสภา ประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญและภริยาคณะรัฐมนตรีคู่สมรสหน่วยงานราชการในพระองค์เลขาธิการนายกรัฐมนตรีผู้ว่าการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมกับในส่วนของผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับและภริยาปลัดกระทรวงต่างๆนะครับก็ร่วมกันทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า เพราะว่าวันที่ห้าธันวาคมนั่นก็คือวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็ในส่วนของนายกรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานข้าราชการ นะครับในส่วนของทั้งกองทัพทั้ง ในส่วนของสามองค์กร ไม่ว่าจะเป็นรัฐสภานะครับนั่นก็คือองค์กรหลักในการบริหารองค์กรนิติบัญญัติ นะรวมไปจนถึง หน่วยงานสำคัญสำคัญ คณะรัฐมนตรีและก็ภริยาก็ร่วมกันทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับ หลังจากที่ เสร็จพระราชพิธีสวดพระพุทธมนต์แล้วก็ตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลในวันที่ห้าธันวาคมแล้วนายกรัฐมนตรีก็เดินทางเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อไปหารือกับผู้บัญชาการ ทหารสูงสุด ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาทวีสินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้หารือกับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาและการแก้ปัญหาชายแดนใต้นะครับ นายกรัฐมนตรีได้มีการพูดคุยสอบถามถึงความคืบหน้าในการประสานงานระหว่างฝ่ายความมั่นคงของไทยและก็ฝ่ายความมั่นคงของมาเลเซีย ในการที่จะแก้ปัญหายาเสพติด แล้วก็รวมไปจนถึงท่านนายกบอกว่าเรื่องของการแก้ปัญหาความขัดแย้งในสามจังหวัดชายแดนใต้ ว่าด้วยเรื่องของการเจรจาเพื่อสร้างสันติสุข นอกจากนั้นท่านนายกยังได้มีการพูดคุย กับพลเอกทรงวิทย์ว่าอยากให้ทหารช่วยเหลือประชาชน นะครับนอกจากเรื่องยาเสพติดแล้วก็อยากให้ดูแลปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาที่ดินทำกิน นะครับปัญหาน้ำท่วมปัญหาน้ำแล้งเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝากการบ้านแล้วก็นำไปสู่การคิด ที่จะดำเนินการช่วยเหลือประชาชนของในส่วนทหารนะฮะเอาละครับไปดูเรื่องของความคืบหน้าเรื่องของการออกพระราชบัญญัติเงินกู้ห้าแสนล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการ ดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนคนไทยตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปหน่อย ล่าสุด นายกเศรษฐาทวีสินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าสัปดาห์ที่จะถึงเนี้ยจะส่งนะครับคำถาม สอบถามไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกา เกี่ยวกับการ นะครับเกี่ยวกับการเมืองโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต ว่าถ้ามีการร่างพระราชบัญญัติขึ้นมานะครับ จะไปติดข้อกฎหมายใดๆหรือมีเงื่อนไขอะไรหรือไม่ นะครับร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ห้าแสนล้านบาทเนี่ยนะครับที่จะเสนอเป็นพระราชบัญญัติเงินกู้เข้าสู่รัฐสภาอนุมัติเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ก็ออกมาบอกว่าเป็นเพียงนะครับคำถามที่จะส่งไปยังสำนักงานกฤษฎีกาไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัติ นะครับ เมื่อได้คำถามกลับมาทางกระทรวงการคลังก็จะมาเป็นคนร่างพระราช เป็นคนร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งรัฐมนตรีช่วย จุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่าไม่น่าจะนานเพราะว่าในร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทอ่าหนึ่ง อ่าในร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นเนี่ยคงจะมีไม่กี่มาตรา เมื่อร่างเสร็จแล้วก็จะส่งไปที่คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีประชุมพิจารณา ถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับก็ จะส่งเรื่องต่อไปยังสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณาอนุมัติตอนนี้ขั้นตอนอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ฟังครับอยู่ที่ว่า คำถาม ที่ทางกระทรวงการคลัง จะถามคณะกรรมการกฤษฎีกาเกี่ยวกับ นะครับเกี่ยวกับ การยกร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ห้าแสนล้านบาทนั้นคือคำถามอะไร และ ขัดต่อกรอบกฎหมายซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาอย่างต่อเนื่องหรือไม่ ถ้าไม่ขัดในกรอบกฎหมายกระทรวงการคลังก็บอกก็จะยกร่างเพราะฉะนั้นปัญหาที่ผ่านมาที่สื่อมวลชนเองก็ดีนะครับในส่วนของอ รองนายกภูมิธรรม นะครับรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์หรือแม้แต่ตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่แสดงความคิดเห็นออกมาก่อนหน้านั้นนะครับส่งร่างไปไม่ส่งร่างไป นะครับหรือจะส่งคำถามอะไรเนี่ยนะครับที่เป็นข่าวนะครับอลวนอลเวงกันอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย จนท่านรองภูมิธรรมต้องออกมาขอโทษ นะครับในส่วนของสื่อมวลชนและก็ประชาชนว่าตัวเองนั้นเข้าใจผิดว่ามีการยกร่างส่งไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วคณะกรรมการกฤษฎีกายังวิพากษ์ยังไม่พิจารณาไม่แล้วเสร็จก็บอกว่าเป็นแค่คำถามส่งไปแต่นี่ท่านรัฐมนตรีนะครับจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพิ่งออกมาบอกว่าสัปดาห์นี้จะส่งคำถามไปเอาแล้วที่ผ่านมาที่มีข่าวว่าส่งไปเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัตินะมันคืออะไรอ่ะขีดเส้นใต้เป็นคำถามไว้ดังๆให้พวกเรานะครับได้ขบคิดและใคร่ครวญกันอ่ะคืบหน้าอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้จะส่งคำถามไปนะครับยังคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ผ่านมาที่โต้กันไปโต้กันมาแย้งกันไปแย้งกันมาออกมาขอโทษนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือคำถามอะไรหรือว่านี่เป็นคำถามชุดที่สองไม่แน่ใจ นะครับ อ่ะว่าด้วยเรื่องของ อ่าการยกร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ห้าแสนล้านบาทที่จะใช้ในโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนคนไทยตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไป เอาไปดูเรื่องนี้กันต่อหน่อยเรื่องตัวประกันแรงงานไทยในอิสราเอล ล่าสุดวันนี้อีกเช่นกันครับนายกเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ข่าว ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าเรื่องของการต่อย เรื่องของการปล่อยตัวประกันแรงงานไทยในอิสราเอลที่เหลืออยู่ ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ายังไม่มีความคืบหน้า ว่าจะปล่อยตัวเมื่อใด คงต้องรอการเจรการเจรจาหยุดยิงของทางอิสราเอลและก็กลุ่มฮามาสในรอบต่อไปนะครับตอนนี้ ก็ถ้าดูจากตัวเลขล่าสุดถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะแหมตอนนี้เวลาอ่านข่าวรัฐบาลแถลงอ่านข่าวเวลา ส่วนงานของรัฐบาลพูดเนี่ยผมต้องย้ำเลยนะครับถ้าไม่มีอะไรแปรเปลี่ยนไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเพราะรู้สึกมันจะพลิกไปกลับมากันอยู่เรื่อยอันนี้พูดด้วยความเคารพจริงๆนะฮะ ก็จะเหลือตัวประกันนะครับซึ่งเป็นแรงงานไทยที่ถูก ที่ถูกกลุ่มฮามาสควบคุมตัวอยู่ นะครับอีกเก้าคน แต่จะปล่อยเมื่อไหร่ยังไม่มีความคืบหน้านายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าคงจะต้องรอการเจรจาระหว่างกลุ่มฮามาส แล้วก็อิสราเอลในรอบต่อไปส่วนสถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอิสราเอลเปิดปฏิบัติการลุกเต็มพื้นที่ในฉนวนกาซา นะครับนั่นก็คือการ เอ็กซเรย์ทุกตารางนิ้วในการที่จะหาอุโมงค์หรือ เส้นทางเชื่อมต่อ ระหว่างอุโมงค์ต่ออุโมงค์นะครับที่กลุ่มฮามาสขุดไว้ในการที่จะนะครับปฏิบัติการต่อต้านอิสราเอลในการยึดครองฉนวนกาซา ถ้าถามว่าที่ผ่านมาระหว่างอิสราเอลกับอิสลามหรือมุสลิม ปาเลสไตน์ใครผิดใครถูกเรื่องนี้ต้องย้อนรอยกันนานมากนะครับต้องว่ากันด้วยประวัติศาสตร์ รากเหง้าของชนชาติ ยิว อาหรับ นะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมคิดว่ากรอบเวลาคงจะไม่พอที่จะให้เรามาถกเถียงว่าใครผิดใครถูกกันนะครับเอาความคืบหน้าตรงนี้ไปก่อนละกัน อีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของ soft power soft power นะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกโอ้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วถกเถียงกันมากตกลง soft power นี่มันจะเป็นแค่เรื่องของสินค้า โอท็อป หรือเปล่า นะครับซึ่งก่อนหน้านี้สื่อมวลชนก็เคยตั้งคำถามตั้งแต่การประกาศ soft power ซึ่งทางด้านของ อดีตนะครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสมัยคุณทักษิณชินวัตรซึ่งตอนนี้ก็มาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับในสมัยนายกเศรษฐาทวีสิน นะครับก็บอกว่ามันไม่ใช่มันคนละส่วนกัน นะครับนั่นก็คือนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชก็บอกว่าไม่ใช่มันคนละส่วนกันอันนี้มันคือเรื่องของอุตสาหกรรม power นะครับอุตสาหกรรม soft power มันไม่ใช่เรื่องของ โอท็อป มันเป็นการที่จะสร้าง นะครับในส่วนของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี นะครับให้เป็นที่ยอมรับของชาวโลกนะฮะแล้วก็สามารถที่จะดึงดูด นะครับ สร้างความพออกพอใจและมีอำนาจในการที่จะโน้มน้าวให้เขานะครับเข้ามาเที่ยวหรือเข้ามาในส่วนของการยอมรับในความเป็นไทยอ่ะ ตอนนี้นะครับกีฬามวยไทยที่เขารัฐบาลประกาศเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งผมก็บอกก่อนหน้านี้แล้วมวยไทยเนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยตัวของมันเองอยู่แล้วซึ่งมันมาจากน้ำพักนักน้ำแรงของโปรโมเตอร์เจ้าของค่ายมวยต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของนักมวย ซึ่งเขาก็มีการจัดโรดโชว์มวยไทยที่ฮ่องกงผ่านไปมานะครับเมื่อคืนเนี่ยโอ้เขาบอกเป็นที่ประทับใจมาก งานมีเขาบอกว่าถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆเขาบอกวิกแตกอ่ะเขาบอกคนหลั่งไหลเข้าไปดูนะครับโรดโชว์จัดนิทรรศการ อะไรกันต่างๆมากมายนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่ากำลังจะขับเคี่ยวในส่วนของการประชุมสัมมนาก็บอกว่าจะจัด หมื่นอีเวนต์นะครับในปีหน้าในการที่จะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์ประชุมสัมมนา อันนี้ก็เป็นคำถามละเอ๊ะตกลงมันซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรกันแน่ล่าสุดนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรก็บอกว่าจะจัดเทศกาลสงกรานต์หนึ่งเดือน ก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะตกลงจะสาดกันทั้งเดือนหรือยังไงบางคนบอกเอ๊ะจัดมันทั้งปีเลยโอ้ไปนู่นไม่รู้ว่าประชดหรือเสนอแนะนะครับก็เลยมีคำถามมากมายท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็นะครับก็สดับจับฟังแต่ที่สังคมถามหนักมากกว่านั้นนั่นก็คืองบประมาณที่จะใช้ นะครับจะใช้ถึง ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับก็เปิดเผยออกมา ก็เลยเต็มไปด้วยคำถามท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าเรื่องนี้ นะครับอาจจะต้องใช้งบถึงประมาณที่เป็นข่าวออกมาเพราะมันคือ นะครับการเดินหน้าซอฟต์พาวเวอร์ และก็ต้องทำให้เป็นอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะฮะ มันมีถึงสิบเอ็ดด้านแต่นายกรัฐมนตรีก็รับฟังความคิดเห็น นะครับรับฟังความคิดเห็นรับฟังความเห็นต่างก็บอกว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องพิจารณาอีกทีให้รอบคอบนะครับแล้วก็ใช้งบอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาอ่ะเนี่ยแหละครับ พูดถึงเรื่องของการลงทะเบียน พักชำระหนี้นอกระบบกันต่อเลยไม่ได้ฮะขอโทษผมเนี่ยใช้คำผิดไม่ใช่การลงทะเบียนเพื่อพักชำระหนี้นะเป็นการลงทะเบียนแก้ปัญหาหนี้นอกระบบแม่เดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่วันนี้เขา นะครับวันนี้เป็นวันที่ห้านะครับแต่ว่าสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ปิดยอดเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสาม สามสิบนาที ปรากฏว่ามีผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ราย ลงในออนไลน์ทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า รายลงทะเบียนที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ราย คิดเป็นเจ้าหนี้ นะครับจากลูกหนี้ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบห้า รายมีเจ้าหนี้ทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบหก ราย ส่วนการ ที่จะดำเนินการในการจัดการในการเจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยจะเริ่มในวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ ส่วนกระบวนการในการดำเนินการไกล่เกลี่ยเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้ท่านรองนายกอนุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่า ในวันที่ แปด ธันวาคมนี้จะมีการประชุมใหญ่ ของผู้ว่าราชการจังหวัดและก็เจ้าที่ตำรวจ นะครับผู้บังคับการตำรวจแต่ละจังหวัด ในการที่นะครับจะซักซ้อมนะครับการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนที่จะมีการดำเนินการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้า เป็นต้นไปซึ่งในการประชุมวันที่ แปด นี้ นายกรัฐมนตรีจะมาเป็นประธานนะครับในการประชุมนะครับ เนี่ยละฮะเอาละครับพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ตอนนี้ต้องไปดูเรื่องของสปก.ยังจำกันได้ใช่ไหมครับนโยบายของรัฐบาลคือแจก โฉนดสปก.นะฮะ ล่าสุดโฆษกรัฐบาลคุณชัยวัชรงค์ ออกมาบอกว่ารัฐบาลยืนยันแล้วว่าจะแจกโฉนดสปก.ในวันที่สิบห้า มกราคมนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ในที่ดินทำกินสามารถที่จะเอาไปซื้อขายในเงื่อนไขของการทำเกษตรได้หมายถึงว่าซื้อขายกับพี่น้องเกษตรกรในการหรือซื้อขายในการที่จะ ดำเนินการนะครับในธุรกิจการเกษตรได้ หรือเอาไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน นะครับในการที่จะ กู้ยืมมาลงทุนในภาคเกษตรได้อ่ะอ่ะนะฮะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ต้องบอกว่าเข้าใจตรงกันก่อนเดี๋ยวมันจะยุ่งเพราะว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตในส่วนของโครงการ นะครับออกโฉนด ที่ดินสปก.เนี่ยผมเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันจะ ยังไงนะครับมันจะ ไป แก้ปัญหา เรื่องของที่ดินทำกินให้กับชาวบ้านได้หรือไม่นะฮะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับเรื่องของคนที่ชั้นสิบสี่ ที่ท่านรอง นายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเคยบอกสื่อมวลชนว่าใครเหรออยู่ชั้นสิบสี่ ล่าสุดวันนี้ นะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่ได้เดินทางไปร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสนะครับวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ไปเจอสื่อมวลชน สื่อมวลชนก็ถามว่า นะครับในส่วนของคุณพ่อเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่านางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยปฏิเสธที่จะพูดถึงอาการป่วยของคุณทักษิณ อดีตนายกได้แต่ยิ้มส่ายหน้าพร้อมโบกมือและส่ายนิ้วชี้ไปมาปฏิเสธในการตอบคำถามของสื่อมวลชน นะครับแต่ ทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับตอบสื่อมวลชนในเรื่องของการใช้งบประมาณในโครงการซอฟต์พาวเวอร์ ที่บอกว่าจะต้องใช้งบประมาณถึง ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ที่ในส่วนของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเศรษฐาทวีสินให้ไปทบทวนเพราะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ว่าใช้งบประมาณมากเกินไป นางสาวแพทองธารบอกว่า จะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ นะครับในวันที่ไปสัมมนาพรรคเพื่อไทย นะครับในการไปสัมมนาพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดนครราชสีมา ก็คือจะไปที่สัมมนาแล้ววันที่เจ็ดนี้อ่ะก็ยังกักไว้นะกลัวสื่อมวลชนจะไม่ตามไปทำข่าวหรือไรแหมพรรคใหญ่พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลยังไงเนี่ยนะครับสื่อมวลชนก็ต้องไปอยู่แล้วมีโฆษก นะครับมีโฆษกพรรคที่เก่งกาจอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับในส่วนของสื่อมวลชนก็ต้องตามไป นะครับก็ต้องตามไปทำข่าวอยู่แล้วล่ะนะฮะ อันนี้ก็ นะครับยืนยันออกมาแล้วนะครับว่า จะให้สัมภาษณ์เรื่องของการที่นายกรัฐมนตรีให้กลับมาทบทวนเรื่องงบประมาณในการดำเนินการซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ มาดูเรื่องนี้กันหน่อยปิดท้ายนะครับแหมเป็นข่าวดีแต่เป็นข่าวดีของใครเนี่ยต้องติดตามกันแล้วครับ ข่าวดีนี้มาจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณนภินทรศรีสัพพาง บอกว่าในส่วนของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าได้ติดตามข้อมูลสถานการณ์การค้าสินค้าข้าวพบว่าในช่วงสิบเดือนแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือเดือนนี้นี่แหละ ประธานโทษปีนี้นี่แหละ อินโดนีเซียกลายเป็นตลาดส่งข้าวอันดับหนึ่งของไทยสาเหตุหลักมาจากอินโดนีเซียกำลังประสบปัญหาขาดแคลนข้าวเนื่องจากภัยแล้งที่เกิดจากปรากฏการณ์เอลนิโยรวมถึงเกิดฤดูมรสุมที่ล่าช้าทำให้อินโดนีเซียนะครับปลูกข้าวได้น้อยลงก็ปรากฏว่ายอดส่งข้าวของไทยนะครับส่งออกพุ่ง ยอดส่งออกพุ่งเลยเพราะว่าอินโดนีเซียเองเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะผลิตข้าวนะครับได้เพียงพอต่อความต้องการในประเทศนะครับมีทั้งการสั่งซื้อนะครับข้าวจากไทยแล้วก็นะครับตลาดส่งออกของอินโดนีเซียนะครับที่เคยซื้อข้าวอินโดนีเซียก็ต้องมาซื้อข้าวไทยเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจกันหน่อย นะครับในส่วนของอินเดียเองเนี่ยนะครับก็มีประกาศเป็นนโยบายห้ามส่งออกข้าวและอ้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยเขาประสบปัญหาเลนีอาลานิญาเรื่องการเพาะปลูกนะครับที่ไม่เป็นไปตามฤดูกาลแล้วก็ เรื่องของการบริโภคก็ไม่พอนะครับก็ต้องสั่งซื้อข้าวจากไทยแต่คำถามกลับไปยังรัฐบาลแล้วก็ในส่วนของประชาชนคนในสังคมทั่วไปก็คือแต่ทำไมชาวนาเราขายข้าวได้ถูกชาวนาเราลำบาก นะครับจนรัฐบาลต้องจัดงบประมาณลงไปช่วยเหลือในการที่จะแทรกแซงราคาข้าว อ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามตัวดังๆตัวใหญ่ๆเลยเอาละครับเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อในเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus